รู้ตัวแบบธรรมชาติ สติกับมหาสติรู้แบบซื่อๆคืออะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ สวัสดีครับผมช่างหน่องนะครับ ทำงานอยู่ที่บริษัท เอส เค ที Taylor อำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่น เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูการรู้ตัว แบบซื่อๆที่เป็นธรรมชาติคืออะไร ครับเดี๋ยววันนี้ เราไปดูกันครับ ไปครับ อันนี้คือทีมงานของผมเองครับน้องจู น้องจูเป็น เด็ก กะเหรี่ยงสัญชาติพม่านะเนี่ยครับ การรู้ตัวซื่อๆโดยที่ไม่ต้องพูด เขารู้อยู่แล้ว ว่าต้องทำอะไร โดยที่ไม่ต้องใช้ภาษา การเดินของเขา นี่แหละฮะการรู้ตัวการมีสติแบบ แบบที่เป็นธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องพูด อันนี้คือช่าง ขึ้นบอดี้นะครับ เนี่ยเมื่อไหร่ที่มีการจดจ่อ อันนี้คือมหาสตินะครับ ที่อยู่กับการจดจ่อ มหาสติ ก็คือการเพ่ง เพ่งมหาสติ ที่เป็นธรรมชาติ เนี่ยไม่ต้องไปฝึกอะไรเลยครับ สติก็อยู่ที่นี่แหละอยู่ที่ตัวเรานี่แหละ ฝึกจากที่ทำงานนี่แหละสติ เดี๋ยว ขอถามนิดนึงถามนิดนึง ถามนิดนึงเดี๋ยว ในคณะที่ เวลาเราเชื่อมนี่เรา เราได้คิดอะไรไหม
บ่ได้คิดเลย
สติเราก็ สติเราก็จดจ่ออยู่กับการเชื่อมเนี่ย
ตั้งสมาธิ
อ่า
นี่แหละ
ตั้งสติ
ตั้งสติตั้งสมาธิก็
เห็นไหมครับ ตอนที่เขาเชื่อมนั่นแหละ แต่เขาไม่รู้สภาวะเพราะ เพราะว่า ธรรมะมันไม่มีภาษาฮะไม่จำเป็นต้องรู้ภาษา เพราะมันรู้อยู่แล้วโดยธรรมชาติ ที่ไม่ต้องปรุงแต่งมันรู้อยู่แล้ว เนี่ยคือมหาสตินะครับ ในขณะที่เราทำงานแล้วเราไม่ได้คิดอะไรนั่นแหละ เรามีสติอยู่ รู้อยู่ โดยไม่ต้องใช้ภาษา มันไม่ได้เกี่ยวกับการที่เราจะต้องปฏิบัติ ในวัดหรือสำนักต่างๆ ปฏิบัติอยู่ในที่ทำงานนี่แหละ ได้เหมือนกัน รู้เหมือนกัน แต่ที่เขาไม่รู้เพราะว่าเขาไม่ได้ฝึกจิตมาเขาเลยไม่รู้ว่าไอ อาการเฉยๆมันคืออะไร นะครับ เห็นไหมครับถ้าเรามี มีสติใช้มหาสติ การทำงานมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ แนว แนวเชื่อมแนวอะไรมันก็จะได้ สวยงาม แต่เมื่อไรที่เราทำงานโดยที่เราไม่มีสติ มันก็จะไม่ ไม่ได้อย่างนี้นะครับอันนี้คือมหาสตินะครับ สติที่เป็นธรรมชาติ นี่แหละครับอยู่กับความรู้สึกรู้สึกนึกคิด อารมณ์ในที่ทำงานก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องไป ไปวัดไปสถานธรรมนะฝึกอยู่กับที่ทำงานเรานี่แหละ อยู่กับความรู้สึกที่มันเป็นธรรมชาติที่ไม่ต้องปรุงแต่ง นะครับ นี่คือการใช้มหาสติ ทุกคนมีอยู่แล้ว การเพ่งจ้อง ในขณะที่เราเพ่งจ้องแล้วเราไม่ได้คิดอะไรนะคือมหาสติ สติที่เป็นธรรมชาติ ไม่ต้องไปหาที่ไหน หาจากที่ทำงานเรานี่แหละ นี่แหละครับธรรมะมันเป็นเรื่องง่ายๆเนี่ยอยู่กับตัวเรานี่แหละอยู่กับปัจจุบันเรานี่แหละ อยู่กับอะไรครับก็อยู่กับมรรคมีองค์แปดนั่นแหละ มีอะไรบ้างล่ะเนี่ยผมจดไว้เนี่ย ความเห็นชอบดำริชอบเจรจาชอบ การกระทำชอบเลี้ยงชีพชอบ พยายามชอบระลึกชอบ สติชอบ เนี่ยมีอยู่แค่นี้แหละ สัมมาทิฏฐิสัมมากัมปะสัมมาวาจาสัมมา กัมมันตะสัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ นี่อยู่แค่นี้แหละครับ ง่ายๆใช้ชีวิตประจำวันนี่แหละ สำคัญคือ สติกับสมาธิ นี่แหละครับที่จะทำให้เราไปสู่มรรค ของจริง ไม่ต้องไปปฏิบัติที่ไหนแล้วครับปฏิบัติที่ตัวเรานี่แหละนะครับ ง่ายๆสบายใจได้เลยถ้าอยู่ในมรรคเนี่ย มีโอกาสหลุดพ้นได้แน่นอนครับ มันระลึกสตินะฮะ ความเห็นชอบนะครับ พูดจา ก็อย่าไป ว่าร้ายใครเขานะครับ วาจาเจรจาก็คือ คุย อะไรก็ ต้องมีสตินี่แหละครับ การกระทำชอบก็คือนี่แหละ ไม่ไปเบียดเบียนใครทำในสิ่งที่ถูกต้อง เลี้ยงชีพชอบอะไรแล้วก็คือเนี่ยต่อกันมาจากการ นี่แหละการจากการกระทำชอบนี่แหละ แล้วก็ความพยายาม พยายามที่จะทำให้มันสำเร็จนะครับ การระลึกการระลึกคืออะไร ก็ระลึกอยู่กับตัวเองอยู่เสมอเนี่ยอย่าให้มันปล่อยให้จิตมันออกไปนอกมาก บ่อยเกินไป ให้มันคิดออกไปก็ให้มันกลับมาหา ตัวเราเร็วๆนั่นแหละมันเป็นเรื่องง่ายๆเนี่ยธรรมะ ถึงที่สุดก็คือจิตตั้งมั่น เมื่อจิตตั้งมั่น นั่นแหละ จิตตั้งมั่นปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะเกิดปัญญาแต่ถ้าฟังไปบ่อยเดี๋ยวผมจะชี้ให้เห็นปัญญาก่อน เพื่อมันจะง่ายกับการปฏิบัติของท่าน ถ้ายังไม่มีปัญญาก็ยังต้องงมหากันอยู่งั้นแหละครับไม่เจอสักที คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ